สวัสดีครับทุกคนครับ วันนี้นะฮะไม่ได้เปิดคลิปอยู่บนสะพานนะครับ มาเปิดคลิปใต้สะพานนะฮะ นี่เลยนะครับ บรรยากาศใต้สะพานนะปกติเนี่ยผมจะให้เห็นสะพานแค่ข้างบนนะผมก็จะเดินมาตรงนี้นะฮะข้ามฟากมาที่ตลาดนะฮะ ตอนนี้นะก็คือผมอยู่ใต้สะพานนะครับ ฝั่งของ ตลาดบ้านท่อนั่นเองนะครับเนี่ยฮะ ก็มีเขานั่งตกปลา นั่งคุยกันอยู่อะไรแบบนั้นนะครับ บรรยากาศชิลๆนะฮะฝั่งนี้ ส่วนฝั่งนั้นน่ะเหมือนแบบ ถ้าไปนั่งตกปลาอาจจะแบบระแวงนิดนึงนะพวกงูเงี้ยวอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ แต่ฝั่งนี้นะเหมือนจะแบบชิลๆนะฮะฝั่งตลาดเนี่ยมีคนอยู่นะฮะ มีคนอยู่ แล้วก็แบบที่จอดรถจอดลาอะไรอย่างเงี้ยสะดวกสบายนะฮะเนี่ยครับ เหมือนที่จอดรถจอดลาอะไรเงี้ยสะดวกสบายจอดใต้สะพานเลยนะฮะ แล้วร้านอาหารก็สามารถลงมาจอดได้นะครับตรงนี้ นี่นะฮะ นั่นก็คือ บนสะพานนะครับมองจากข้าง บน ข้างล่างขึ้นไปข้างบนนะฮะ นี่ก็คือพวกซากอะไรต่างๆนะฮะ นะฮะพวกซาก ของต้นไม้นะครับที่มันพัด ซากของต้นไม้ที่มันพัดมานะฮะ แล้วก็นี่คุณลุงนะฮะนอนตกปลาอยู่นะครับ เขาก็นอนมาตกปลากันแถวนี้นะบรรยากาศ ตรงนี้นะครับก็ แบบไม่เหมือนฝั่งนั้นนะฮะฝั่งนั้นก็อาจจะแบบมียุงเยอะหน่อยนะครับ แต่ฝั่งนี้คนเยอะนะฮะไม่น่ากลัวนะครับ ตรงนั้นก็คือจะเป็นร้านอาหาร ที่เห็นไฟนะฮะเนี่ย จะเป็นร้านอาหารนะฮะ เนี่ยนะดูสองตาหลานคู่นี้นะครับเขามาทุกวันเลยนะฮะมานั่งตกปลา เหมือนจะมีเบ็ดหลายคันนะครับ ก็พามา อัปเดตระดับน้ำด้วยแล้วก็บรรยากาศของ ใต้สะพานทางด้านตลาดด้วยนะครับมาอยากให้ทุกคนได้เห็นนะฮะเพราะว่าปกติแล้วก็คือแบบเห็นแค่ข้างบนนะฮะ พาเห็นแค่ข้างบน นะครับ เดี๋ยวก็จะพาขึ้นไปข้างบนเหมือนเดิมนะฮะเดี๋ยวขากลับก็คือ จะแวะด้วยนะครับ นี่นะฮะก็คือใต้สะพานแถวตลาดบ้านท่อนะครับโอเคนะฮะเดี๋ยวเรา เดินกลับขึ้นไปข้างบนแล้วนะครับนี่นะฮะก็คือ ตรงนี้ก็สามารถขึ้นได้นะถ้าเกิดว่าแบบสามารถขึ้นได้นะครับ แต่ไปด้านนี้นะฮะมันจะเป็น ทางลงนะฮะทางเขาจัดให้ลงโดยเฉพาะนะครับ สามารถลงไปได้ นะฮะ เนี่ยครับ เป็นทางสาธารณะ เวลาเขาลอยกระทงอะไรเนี่ย เขาก็จะลงด้านนี้ก็ได้นะครับ เนี่ยนะครับ ทางขึ้นมาก็จะแบบเจอเป็นลานจอดรถของตลาดพอดีนะครับ นี่นะฮะ ตลาด เดี๋ยวเราก็เดินออกไปทางด้านนี้นะครับ ตอนนี้เราก็อยู่บนสะพานนะฮะ บนสะพานก็กำลังเดินทางกลับนะฮะ บรรยากาศตอนนี้นะก็เกือบจะทุ่มหนึ่งแล้วนะทุกคน อยู่ข้างบนอากาศโอเคกว่าทุกคน เนี่ยฮะ ระดับน้ำ อยู่ข้างบนอากาศโอเคกว่า อยู่ข้างล่างดูเหมือนมันอบอ้าวไงไม่รู้ พอขึ้นมาแบบ โอ้โห ลมเย็นเลยทุกคน เหมือนอยู่คนละที่กันเลยฮะ เหมือนอยู่คนละชั้นบรรยากาศ <laughs> คนละชั้นบรรยากาศนะฮะ นั่นก็คือน้ำที่จะไหลเข้าเมืองนะฮะ ก็พาทุกคนมาชมบรรยากาศใต้สะพานนะฮะ วันนี้พาลงไปชมแล้ว เพราะว่ามีคนบอกว่าพาลงไปดูบรรยากาศใต้สะพานหน่อยนะฮะ ก็เลยพาลงมานะครับ พาลงไปเห็นนะฮะ ก็เป็นแบบนั้นแหละนะครับ ผมไม่อยากนึกว่าแบบเวลาน้ำขึ้นมาเนี่ย แบบมันจะขึ้นถึงไหนกันนะ ถ้าน้ำขึ้นเนี่ยคงลงไปจอดรถไม่ได้แน่เลยฝั่งนั้นนะครับ คงลงไปจอดรถไม่ได้แน่เลยนะครับ มีคนบอกว่าทำไมไม่อู้คำเมือง ผมไม่ใช่คนเหนือนะครับ ผมคนอีสานนะฮะ ผมเป็นคนอีสานครับ แต่ว่ามาอยู่นี่โดนแล้วฮะ ประมาณ 15-16 ปีแล้วครับ แต่พยายามฝึกยังไงก็ฝึกไม่ได้นะฮะ หัดอู้ยังไงก็อู้ไม่ได้นะฮะ แต่ฟังรู้เรื่องหมดนะฮะ แต่อู้ไม่ได้นะครับ นี่แหละครับ ก็คือบรรยากาศของเชียงใหม่ยามเย็นนะครับ บรรยากาศของเชียงใหม่ยามเย็น ให้ทุกคนได้เห็นบรรยากาศนะฮะ ตอนนี้ก็น่าจะทุ่มกว่าแล้วนะฮะ ที่เห็นก็คือวิวดอยนะครับ ข้ามสะพานไปก็คือเป็นตลาดเป็นวัดนะฮะ แล้วก็ข้ามไปนะฮะ ก็คือจะเป็นในโซนศูนย์ราชการแล้วนะครับ แล้วก็ต่อไปก็คือจะข้ามคลองไปศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นะฮะ แล้วก็สามารถขึ้นดอยได้นะครับ ตรงเส้นหน้ามช.นะครับ ก็มาอัปเดตให้เห็นนะครับ โอเคครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะ อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe หรือว่ากดกระดิ่งตั้งแจ้งเตือนไว้หน่อยนะครับ จะได้เห็นว่าผมอัพคลิปอะไรลงบ้างนะครับ แล้วก็มาดูคลิปด้วยกันนะครับ โอเคครับ ขอบคุณมากนะครับ ที่ติดตามรับชมรับฟังนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ